ធ្លាក់ហើយបងប្អូន ចំណោធ្លាក់ហើយ ឥឡូវវាសុំចុះចាយបងអាធរណី ស័ក្តិសិទ្ធិបងអាធរណី ឲ្យខ្មែរឈ្នះ បងអាធរណី ជួយឲ្យប្រទេសវារលាយ សូមឲ្យប្រទេសវារលាយសាបសូន្យលើពិភពលោក សូមឲ្យខ្មែរឈ្នះ បងអាធរណីជួយកូនចៅ
กรรมนะครับทุกคน กรรมตามสนองนะ แช่งไทยนะครับ จุดพริกเผาเกลือนะ สาปแช่งไทยให้ไทยเนี่ยเจอวิบัติ ให้ไทยเนี่ยน้ำท่วมนะครับ สุดท้ายคนเขมรรับชะตากรรมเองนะครับ สุดท้ายนะ สิ่งที่แช่งไทยนะ สิ่งที่ด่าไทยก็ย้อนกลับไปหาตัวของคนเขมรเองนะครับ ตอนนี้คนเขมรเนี่ยเจอภัยพิบัตินะครับ เจอภัยพิบัติหนักมากครับ อยู่ที่ปอยเปตนะ อยู่ที่ปอยเปตในน้ำท่วมหนักมากนะครับ กรุงพนมเปญก็เริ่มท่วมแล้วนะครับทุกคนนะ หลังจากสาวเขมรเนี่ยออกมาเผาพริกเผาเกลือนะครับ สาปแช่งไทยให้ไทยเนี่ยเจอวิบัตินะ ให้ไทยเนี่ยเจอมรสุมน้ำท่วมนะครับ สุดท้ายโดนกับตัวเองนะครับ กรรมเนี่ยนะมันย้อนกลับไปเร็วมากนะครับทุกคน คือเขมรเนี่ยนะบุญน้อยมากครับทุกคน พยายามจะทำอะไรนะ จะทำอะไรก็ทำประเทศไทยไม่ได้นะครับ พยายามจะแช่งไทยให้น้ำท่วมนะ แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับทุกคน ขณะที่ไทยเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเลยนะ เล่นของใส่คนไทยนะครับ พยายามเล่นของใส่คนไทย ทำของใส่คนไทย สุดท้ายก็ย้อนไปกลับหาคนเขมรนะ เห็นไหมวันก่อนเนี่ยคนเขมรเนี่ยเล่นของใส่คนไทยนะครับ ล่าสุดคนเขมรเนี่ยป่วยหนักนะครับทุกคน คนเขมรเนี่ยป่วยหนักนะ ป่วยหนักมากครับ เห็นไหม ทำอะไรไว้ก็ย้อนกลับไปหาตัวเองนะครับ ไทยเนี่ยเขาคนมีบุญนะ แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครที่จะมาสาปแช่ง ใครที่จะมาทำร้ายนะครับนะ ก็โดนกับตัวเองทั้งนั้นนะครับ ย้อนกลับเข้าหาตัวเองทั้งนั้นนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยนะทำบุญกับคนเขมรเยอะมากนะ ทำบุญกับคนเขมร ทำบุญกับคนลาว คนพม่า คนเวียดนามนะครับ ให้ที่ซุกหัวนอนนะ ให้งานทำ ให้เงินเดือนของคนเหล่านี้นะครับ เขาทำบุญไว้เยอะไง แต่คนเขมรเนี่ยนะไม่สำนึกบุญคุณนะครับ กลับมาทรยศคนไทยนะ มาทำงานที่ประเทศไทย มาหาเงินที่ประเทศไทยนะ พอเขมรกับไทยมีปัญหา คนเขมรเลือกสาปแช่งไทยนะครับ เลือกที่จะไปสาปแช่งไทย เลือกที่จะเนรคุณ เลือกที่จะลืม เลือกที่จะไม่สำนึกบุญคุณแผ่นดินไทยนะครับ สุดท้ายก็รับชะตากรรมนะ เห็นไหม คนเขมรคนไหนนะครับที่กลับจากประเทศไทยแล้วนะ แล้วไปด่าไทย ไปด่าคนไทย ไปต่อว่าคนไทยเนี่ย รับชะตากรรมกันทั้งนั้นนะครับ สุดท้ายก็ออกมาบีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้นะ ชีวิตจบไม่สวยนะครับ ขนาด เจ๊วันมรณานะครับ เจ๊วันมรณาเนี่ยนะที่ออกมาตอบโต้กับคนไทยที่ออกมาด่าคนไทยเนี่ยล่าสุดยังติดคุกนะครับ คิดเอานะ คือคนไทยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาไม่ต้องทำอะไรเลย สุดท้ายนะกรรมมันก็ย้อนกลับไปหาคนเขมรเองนะครับ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ คลิปของคนเขมรนะที่ออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมหนักนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเผาพริกเผาเกลือนะครับ ทุกคนนะ สาปแช่งไทยนะ สาปแช่งไทยอยากให้ไทยเนี่ยเจอวิบัติอยากให้ไทยเนี่ยเจอภัยน้ำท่วมนะครับ สุดท้ายกรรมย้อนกลับไปหาคนเขมรเองนะครับ ทุกคนนะ ไปรับชมพร้อมกันครับ
បើសិនប្រទេសណាឈ្លានពានយកទឹកដីខ្ញុំសូមឲ្យប្រទេសវារលាយសូមឲ្យប្រទេសវារលាយសាបសូន្យលើពិភពលោកសូមឲ្យខ្មែរឈ្នះប្រម៉ែធរណីជួយកូនចៅសូមឲ្យខ្មែរឈ្នះសូមឲ្យវារលាយអ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែចង់បានទឹកដីខ្ញុំសូមឲ្យរលាយតែហើយបងប្អូនចំណត់ទៅហើយឥឡូវវាសូមចូលចាយបងអាចធរណីស័ក្តិសិទ្ធិបងអាចធរណីឲ្យខ្មែរឈ្នះបងអាចធរណីឲ្យជួយជួយជួយទឹកដីកូនខ្មែរខ្ញុំអូ
เนี่ยแหละครับทุกคนเขาเรียกว่ากรรมตามสนองนะครับ คือบอกแล้วว่าคนไทยเนี่ยเขามีบุญนะครับ เขาทำบุญไว้เยอะนะ เขาเคยให้โอกาสคนเขมรนะ ให้โอกาสคนหลาย ๆ ชาติมาทำมาหากินอยู่แผ่นดินไทยนะครับ แต่สุดท้ายนะ ถ้าประเทศไหนหรือว่าชาติไหนคิดทรยศแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับชะตากรรมแบบนี้แหละนะครับ ทุกคนนะ คิดจะสาปแช่งประเทศไทยนะ โดยที่ไม่ดูว่าผลบุญของตัวเองเนี่ยมีเยอะแค่ไหน มีมากแค่ไหนนะครับ ที่จะมาสาปแช่งแผ่นดินไทย ที่มาสาปแช่งคนไทยนะครับนะผลบุญของตัวเองหรือว่าผลกรรมของตัวเองเนี่ยมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ คิดจะมาสาปแช่งไทยนะ คิดแล้วว่ามันจะทำอะไรคนไทยได้นะครับ เห็นไหมคนที่เล่นของเล่นคาถาเล่นคุณไสยใส่คนไทยเนี่ย สุดท้ายก็ย้อนกลับเข้าไปหาตัวเองนะดำเข้าดำเข้าดำเข้าทุกวันนะครับ เพราะว่าของครอบงำนะครับ สุดท้ายก็เป็นปอบเป็นผีไปนะครับนะทำอะไรไทยไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขานับถือแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขานับถือแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแก้วมรกตเนี่ยนะครับ เห็นไหมประเทศไทยมีวัดวาอารามเยอะแยะนะครับ ที่โด่งดังนะ เพราะไทยเนี่ยเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาไม่ได้เล่นของต่ำๆแบบคนเขมรนะครับ คนเขมรเนี่ยเวลาโกรธให้คนไทยเนี่ย เวลาเกลียดคนไทยเนี่ยก็ออกมาเผาพริกเผาเกลือนะครับ ก็เอารูปของคนนั้นคนนี้ไปทำพิธีนะสาปแช่งโน่นนี่นั่นนะครับนะ นี่คือวิธีของคนเขมรนะครับ ในขณะที่คนไทยเนี่ยเขาพยายามพัฒนาประเทศชาตินะ พัฒนาพยายามอนุรักษ์สิ่งวัตถุโบราณนะครับ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้ลูกให้หลานได้บูชานะครับ ได้สักการะนะ คนไทยเนี่ยเขาไหว้พระนะครับนะเขานับถือศาสนาพุทธนะฮะ ไม่มีทางที่จะทำอะไรได้นะครับ ยากมากนะ คนเขมรที่จะทำอะไรคนไทยได้นะครับทุกคนนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ล่าสุดเนี่ยก็รับชะตากรรมไปนะครับ บีบน้ำหูน้ำตาร้องห่มร้องไห้นะครับ หลายๆ คนก็อยากจะพาญาติ อยากจะพาพ่อแม่นะครับ ข้ามมารักษาฝั่งไทยนะ ก็มาไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่าทำกับคนไทยไว้เยอะนะครับนะ ทำกรรมไว้เยอะนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอหรือว่าปวดท้องอาจจะคลอดลูกนะครับ ก็ข้ามมาฝั่งไทยนะ เป็นไอเป็นหวัดอะไรก็มาฝั่งไทยนะครับ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ แต่หลังๆ เนี่ยมาไม่ได้แล้วนะครับทุกคนนะ คนไทยเขาไม่รักษาเขมรแล้วนะครับนะ แต่ลาวพม่าเนี่ยยังอยู่ที่ชายแดนเนี่ยนะ ยังมาโรงพยาบาลไทยนะครับ เห็นไหมแถวชายแดน ตะเข็บชายแดนเนี่ย ลาวพม่าเนี่ยเขามาโรงพยาบาลไทยสบายนะครับ แต่เขมรคนไทยไม่รับแล้วนะครับทุกคนนะ นี่แหละเขาเรียกว่าทำอะไรไว้ก็รับอันนั้นไปนะครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็จะกลับไปหาตัวท่านนะครับ บอกแล้วว่าถ้าใครที่ยังคิดว่าอาศัยจมูกนะครับ ร่วมหายใจกับคนไทยเนี่ยนะครับ ยังอาศัยจมูกคนไทยหายใจเนี่ย อย่าคิดทรยศแผ่นดินไทยนะครับ อย่าคิดที่จะออกมาสาปแช่งมาด่าคนไทยนะครับนะ เพราะว่าเรายังพึ่งพาอาศัยเขานะครับ ไม่ใช่แค่อาศัยแค่วันนี้ เราอาศัยไปหลายสิบปีนะครับ ตราบใดที่บ้านเราเนี่ยยังมีโรงพยาบาลไม่ทันสมัยนะครับ เราก็อย่าออกไปด่าเขา สุดท้ายเราก็หนีไม่พ้นเขานะครับทุกคน ก็ตามนั้นแหละครับทุกคนเนาะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ